อ่า
ตู้บริจาคซึ่งอันนี้เป็นแบงค์จริงนะครับเรามีแบงค์จริง
จากผู้มีจิตศรัทธา
10 ใบนะครับแล้วผมนับอยู่เสมอนะครับถ้ามันหายไปผมจะรู้นะครับพูดไว้ก่อนนะครับผม
ใส่
อย่าเอาไปซื้อเครื่องดื่มและน้ำแข็งกันนะครับอันนี้
ใช้อยู่
ครับเป็นตู้บริจาคครับผม
โอเคไปหมดมีอะไรจะอธิบายเพิ่มไหมครับ
ไม่มีครับเป็นแค่ตู้บริจาคครับ
ส่วนของภูมินะครับมาในธีม สาวลำวงนักบุญผู้หาทุนไปทำกฐินนะครับ
ชื่อยาวเนาะ
ใช่ครับ
ไหนลองลำวงให้ดูหน่อยไปลำวงให้ดูหน่อย
เรา ลำวงไม่แต่ยิงตอนแรกเราเปลี่ยนคิดไม่ได้ใช่สาวลำวงนะตอนแรกจะแต่งเป็นคุณยาย
เป็นอะไร อ๋อคุณยายใจบุญ
ใจบุญ ใช่ผู้หาทุนไปทำกฐินนะเขาบอกว่าพอมีไอ้พวกนี้ไงก็เลยเหมือนแบบว่าสาวลำวง หางเครื่อง ส่วนอันนี้เรากำลังพก ต้นอะไรนะต้นกล้วยมาเพื่อเสียบ
กฐิน
ใช่ครับเสียบไปให้ทุกคนร่วมบุญส่วนนี้เป็นพวงมาลัยนะครับมาคล้องคอ
เสียกฐิน
แล้วก็ใครอยาก
มันทุลักทุเลเหมือนกันเนาะ
เอาผ้าสามสีมาผูก
อ๋อ
ก็มาผูกได้
ครับผมก็เดี๋ยวต้นกฐินจะวางไว้ข้างๆกล่องตู้รับบริจาคนะครับผมก็สามารถแวะเวียนกันเข้ามา
ใช่ครับ
ร่วมทำบุญกันได้นะครับ
ใช่ครับผมใช่ทำบุญกันได้
ไหน ใครทำบุญไหม
มีใครทำบุญไหม
มี ใครทำบุญไหม อ๋อมีนักท่องเที่ยวจะมาถวายเครื่องสังฆทานปะใช่ปะเครื่องสังฆทานอยู่ไหน
เอาไหม
มาสิมาสิ
เครื่องสังฆทานเราอยู่ไหน เครื่องสังฆทานเครื่องสังฆทาน
เครื่องสังฆทานไปกินข้าว
เครื่องสังฆทานมาแล้วไปเร็วเช่ไปเอาเครื่องสังฆทานมาถวายเร็ว
เอาเครื่องสะอาด เอามาครับมา
ขาดอย่างเดียวตอนนี้พระ
โอเค
นี่ไหนเชียร์บังน้องนะออกไปค่ะ
ขาดพระ
เอาอึ่งมาไหว้ได้ไหม
เอาอึ่งมาไหว้
อะไร อ๋อ สามารถแตะได้เสียบได้
เสียบอึ่ง เสียบไม่เข้าด้วย
เสียบเข้าไหม
ตรงนี้น่ากลัวมาก
อึ่งน่ากลัวมาก
อ่ะคนละอัน
อ่ะ
เสียบเผื่อทำบุญนะ อนุโมทนานะวาเช่นะ
ไม่ใช่พระไม่ต้องไหว้ อาเช่นั่งกลางแล้ว
อ่ะนั่งเลยน้อง
อาเช่แต่งตัวเป็นอะไรวันนี้
จริงๆแล้วมาตอนแรกจะมาแบบ
ไม่ได้แต่งเหรอ
ขายอึ่ง
ขายอึ่ง
มาขายอึ่ง
ขายอึ่งแต่ว่าเราพกมาแค่นี้เราพกมานิดเดียว
อ๋อ
เป็นนักท่องเที่ยวแล้วกัน
ได้มาท่องเที่ยวมาร่วมกิจกรรมงานวัด
ครับผม
ใช่
ซึ่งงานวัดของเรานี้ได้เดินดูงานหรือยัง
เรียบร้อยแล้ว
เดินดูงานยังได้ปลาโป่งยังปลาโป่ง
ยังไม่ได้ปลาโป่งแต่ว่ากินแล้ว
กินแล้ว
กินแล้ว เดี๋ยววันนี้อ่ะไหนแนะนำหน่อยอาหารงานวัดเราต้องกินอะไรบ้าง
หยิบเลยได้ไหมกินไม่เถอะ
ได้หยิบมากิน
นี่
ไม่แต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเป็นการจัดธีมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะ
จริงจะตินจัดจะตินพี่เพิร์ดพี่นุชมาจัดกันตั้งแต่3
เนาะ
วันที่แล้วอะ
เรารอมานานทีมนี้
เรารอมานาน
ธีมนี้คือแบบว่าไม่ได้เลย คือเรารอ
มันชนเรื่อยๆเลย
ต้นไม้มันเกี่ยวไปหมด
เกี่ยวทุกอย่างเลย
เมื่อกี้เกี่ยว backdrop ไปแล้วโตแล้วผมละ
เราทุเรศมากเลยอ่ะฝากทุกคนดูติดตาม MyStandIn นะครับ
เออพูดถึงซีรีส์
EP 6แล้ว
คืนนี้ EP 6คืนนี้
หน่อย
EP 6
EP 5จบด้วยสองคนเนี้ยกำลังจะเจอกันนะ
อ่า
โดนแน่
ใช่เออ
โดนแน่
กำลังลุ้นนะฮะ
ไหนปอเช่พูดใหม่สิ
ฮะ
ยกมือขึ้นแล้วหันมาช้า
ยกมือขึ้นแล้วหันมาช้าๆคือพูดไม่ชัดไงพี่ มันก็ยังไม่ชัดอยู่เหมือนเดิม
ๆโอ๊ยโว้
ขอโทษขอโทษหันมาไม่ได้ โอ้ย